เรื่อง 3.4 กระทู้ถามด่วน เรื่องความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำซึ่งท่านมาโนชเป็นผู้ถามนั้นเพราะฉะนั้นท่านจะเชิญท่านได้ ถามไปในคราวเดียวกันเลยครับเชิญนะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมพลตำรวจโทมาโนช ไกรวงศ์ สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็กราบเรียนตั้งกระทู้ถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณา ได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ได้มาตอบในวันนี้นะครับ สืบเนื่องจากผมนั้นเป็นผู้แทนจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นจังหวัดที่มีการปลูกยางมากที่สุดในประเทศไทย จากการที่ราคายางตกต่ำอย่างที่ท่านอาจารย์ประเสริฐได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า เมื่อรัฐบาลเข้ามาดำเนินการบริหารประเทศใหม่ๆนั้น ราคายางก็อยู่ในราคาประมาณ120 บาทขึ้นไป บางครั้งถึง140นะครับ แต่ลงมาระยะหนึ่งก็ปรากฏว่ายางพาราตกต่ำลงมาเป็นลำดับเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงประมาณ70 บาทก็มี ในระหว่างนั้นนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ท่านที่แล้วนะครับก็ได้กรุณา ที่จะไปเยี่ยมพี่น้องชาวสวนยางพาราในจังหวัดภาคใต้ แล้วก็ได้ประกาศไปทั่วนะครับว่าจะต้องทำให้ราคายางนั้นอยู่ในกิโลกรัมละ120 บาทเป็นอย่างต่ำแต่ตั้งแต่ที่วันท่านประกาศจนถึงวันนี้นะครับปรากฏว่ายางพาราก็ยังไม่ถึง120 บาทเลยแม้แต่วันเดียว แล้วก็ตกมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงประมาณ80 กว่าบาท ถึงแม้ว่ารัฐบาลเองจะได้มีนโยบายในการแก้ไขปัญหายางพาราตกต่ำนะครับโดยการที่จะให้เงินงบประมาณในการแทรกแซง ถึง 30,000 กว่าล้านบาทนะครับ แต่ว่าการดำเนินการตามโครงการของรัฐบาลเนี่ยโดยให้ สถาบันเกษตรกรรับซื้อยางพาราจากกระทรวงเกษตรจากเกษตรกรนั้นก็เพียงประมาณ 10% ของเกษตรกรเกือบทั้งหมดนะ อีกประมาณ 90% เนี่ยก็ยังขายยางอยู่นอกระบบ ยางที่ขายในระบบที่รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงนั้นก็อยู่ในประมาณราคา100 บาท ส่วนที่ขายนอกโควต้าหรือขายนอกระบบนั้นก็อยู่ประมาณ85 บาทหรือ80 บาทเป็นอย่างต่ำบางครั้งบางคราวก็อาจจะมาถึง90 บาทบ้างนะครับตามท้องตลาดตามราคาตลาด ทั้งหมดนี้นะครับก็ยังมีเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับซึ่งผมคิดว่าประมาณ 90% ก็ยังไม่รับอานิสงส์จาก การแทรกแซงราคาในขณะนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าในขณะนี้ฤดูการกรีดยางพาราก็จะหมดลงไปแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะฮะ แล้วก็คาดว่าจะเริ่มมีการเปิดยางกรีดใหม่ในรูปกรีดยางใหม่ในปีนี้ประมาณปลายเดือนเมษายนนี้ เงินที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็คงคาดว่าอีกประมาณ 20,000 ล้านนะครับในการที่จะนำไปสู่กระบวนการแทรกแซงราคายางในฤดูต่อไป ผมก็มีประเด็นคำถามซึ่งอาจจะต่อเนื่องจากอาจารย์ประเสริฐนะครับว่า ในประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่รัฐบาลได้นำเงินเป็นจำนวนค่อนข้างมากนะครับลงไปแทรกแซงราคายางให้เกษตรกรเนี่ยซึ่งดูแล้วเนี่ยครับเหมือนกับว่ารัฐบาลนั้น ก็พยายามที่ช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างเต็มที่นะ แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเกษตรกรที่เข้าสู่กระบวนการขายยางต่อโครงการของรัฐนั้นก็มีค่อนข้างน้อย และในดูที่แล้วมาเนี่ยเนื่องจากว่าราคายางพารานั้นได้เข้าสู่กระบวนการ โรงงานและก็พ่อค้าคนกลางก็ได้รับซื้อไปหมดแล้ว แต่ว่าเงินที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเมื่อคราวที่แล้วที่กระผมเองที่เป็นคณะกรรมการวิสามัญแก้ไขปัญหายางพาราตกต่ำอยู่ก็ได้กราบเรียนอย่างคณะกรรมการว่า ถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยจะเอาเงินในจำนวนที่ยังเหลืออยู่เข้ามาแทรกแซงราคาในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งมันหมดฤดูการกรีดไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะเอื้อประโยชน์ต่อในทุนนะครับซึ่งกักตุนยางไว้เป็นจำนวนมาก ก็ได้มีเรื่องนำเสนอต่อรัฐบาลว่าขอให้ชะลอการใช้เงินจำนวนนี้ไว้ก่อน จนกว่าจะเปิดการกรีดยางในฤดูใหม่ซึ่งประมาณปลายเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ประเด็นคำถามที่จะถามท่านก็คงจะมีอยู่ 3-4 ประเด็นนะครับต่อเนื่องจากอาจารย์ประเสริฐนะครับว่า ประเด็นที่1คือรัฐบาลมีนโยบายเร่งด่วนในการปรับปรุงวิธีการแก้ไขปัญหายางพารา ยางราคายางพารา ให้มีราคาสูงขึ้นกว่าปัจจุบันนี้อย่างไรหรือไม่ นะครับ ในประเด็นที่2เนี่ยนะครับ ปัญหาราคายางตกต่ำในปัจจุบันเนี่ย สืบเนื่องมาจากสาเหตุใด และราคายางภายในประเทศมีความสอดคล้องกับราคายางในตลาดโลกหรือไม่อย่างไร ในคำถามต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าว่าท่านรัฐมนตรีท่านตอบอย่างมีหลักมีฐานนะครับพวกเราผมเองซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็สามารถนำไปบอกกล่าวต่อพี่น้องประชาชนได้ไม่มีนัยยะทางการเมืองนะฮะ อยากจะชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนโดยตรงนะว่าสาเหตุที่มันตกต่ำอยู่ขนาดนี้มันเป็นเพราะอะไร นะครับและก็ในตลาดโลกขณะนี้เนี่ยมีความต้องการยางพารามากน้อยแค่ไหน และราคานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ในประเด็นที่3เนี่ยนะครับ ในกลไกของการตลาดในการค้ายางพาราเห็นว่ามีพ่อค้าคนกลางเนี่ยค่อนข้างมากและหลายระดับ ตั้งแต่พ่อค้าในระดับท้องถิ่น โรงงานผู้ส่งออก ในกลุ่มเหล่านี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่า จะมี แนวโน้มในการปั่นราคาหรือทำให้ราคายางนั้นเป็นไปตามที่พวกเขาต้องการหรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าพ่อค้าคนกลางนั้นก็เป็นผู้ที่ กำหนดราคาโดยที่เกษตรกรนั้นก็เป็นเบี้ยล่างนะครับเป็นพวกไร่คือจะซื้อยังไงจะ ขายยังไงก็เป็นเรื่องที่พ่อค้าคนกลางเป็นคนกำหนดราคา เกษตรกรนั้นก็มีแต่ผู้ที่รับความเดือดร้อนเพียงอย่างเดียว ในประเด็นที่ 4 รัฐบาลมีมาตรการยกระดับราคายางในฤดูกรีดยางพุทธศักราช 2556 ที่จะเริ่มขึ้นประมาณปลายเดือนเมษายนนี้ ให้มีราคาที่เหมาะสมกับต้นทุนการผลิตและเป็นที่ยอมรับของเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราทั่วประเทศได้หรือไม่อย่างไร ในเรื่องของต้นทุนการผลิตในขณะนี้นะครับถ้าจะ เปรียบเทียบ แล้วเนี่ยนะครับก็มีหลายสถาบันนะครับที่ได้กำหนดราคาต้นทุนของการผลิตเนี่ยซึ่งก็ไม่ค่อยตรงกันนักนะครับ บางสถาบันก็บอกว่าประมาณ60 บาทในราคาต้นทุนการผลิต แต่เกษตรกรเองก็ประเมินราคาอยู่ประมาณ80 บาท แต่ถ้าขายได้ประมาณ85 บาทก็หมายความว่าเกษตรกรนั้นไม่มีกำไรเลย ค่าแรงงานก็ถือเป็นค่าแรงที่สูญเปล่า นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของการผลิตยางพารานั้นซึ่งมีทั้งราคาปุ๋ยมีทั้งราคาแรงงานทั้งหลายเนี่ยครับผมคิดว่า รัฐบาลก็น่าจะได้ส่งเสริมสนับสนุนและก็ช่วยเหลือเกษตรกรโดยเฉพาะในเรื่องของราคาปุ๋ยเนี่ยซึ่งมีราคาค่อนข้างแพงขึ้นทุกวัน อันนี้ก็เป็นต้นทุนซึ่งทางรัฐบาลเองไม่เข้าใจไม่แน่ใจว่าท่านจะเอามาคำนวณเป็นราคาต้นทุนของเกษตรกรด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้เป็นประเด็นคำถาม4คำถามที่ผมได้กล่าวเรียนถามท่าน รัฐมนตรีนะครับในฐานะที่เป็นตัวแทนของท่านนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานขอบคุณครับ
ในคำถามในส่วนของท่านสว จากจังหวัดสุราษฎร์นะครับท่านพลตำรวจโทมาโนช ไกรวงศ์ขออภัยที่เอ่ยนามท่านนะครับบอกว่ารัฐบาลนะครับมีนโยบายเร่งด่วนในการปรับปรุงวิธีการแก้ไขปัญหาเพื่อให้ยางพารามีเสถียรภาพ สูงขึ้น ในระยะเร่งด่วนนี้อย่างไรผมก็ต้องเรียนท่านครับว่าขณะนี้นะครับ รัฐบาลเนี่ยก็มีนโยบายที่ชัดเจนนะครับว่าเราจะเพิ่ม การใช้ภายในประเทศนะครับให้เพิ่มขึ้นเพราะว่ามันจะทำให้ยางพาราเนี่ยมีเสถียรภาพในระยะปานกลางและระยะยาวนะครับส่วนขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้นะครับก็ต้องเรียนท่านว่าปัญหาสำคัญเนี่ยก็เนื่องจากว่า ราคาค่าเงินบาทที่แข็งตัวอย่างรวดเร็วนะครับ คือผมเชื่อว่าถ้าวันนี้ถ้าค่าเงินบาทนะครับไม่แข็งตัวอย่างรวดเร็วขนาดนี้ราคายางพาราในการส่งออกเนี่ยสามารถยืนอยู่ในระดับสูงกว่า100 บาทได้แล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ ราคายางพารานะครับ มีความสอดคล้องกับตลาดโลกหรือไม่อย่างไรผมก็ต้องเรียนท่านนะครับว่าขณะนี้เนี่ย ราคายางพาราของเรานะครับก็มีความสอดคล้องนะครับกับราคาในตลาดโลกนะครับซึ่งผมเองเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าเรามีความร่วมมือนะครับกับ3ประเทศก็คือประเทศไทยมาเลเซียอินโดนีเซียนะครับในการที่จะรักษาเสถียรภาพ ราคายางพาราร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการควบคุมนะครับการส่งออก การจำกัดโควต้าในการส่งออกนะครับของทั้ง3ประเทศและขณะเดียวกันเนี่ย เช้าวันนี้นะครับก่อนที่ผมจะมาร่วมประชุมนะครับมาเชื่อชี้แจงต่อท่านวุฒิสภาเนี่ยคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้ อนุมัติเงินนะครับ 3.3 ล้าน 3.33 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับในการที่จะไปจ่ายเพิ่มทุนให้กับบริษัทร่วมทุน3ประเทศหรือเออร์โก้นะครับในการที่คือเป็นข้อตกลงเดิมอยู่แล้วนะครับที่เราตกลงว่าทั้ง3ประเทศเนี่ยจะต้องจ่าย12ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาแต่จ่ายไปแล้ว 4.5 นะครับแต่ในสัดส่วนของไทยเนี่ยใน 7.5 ที่ยังไม่ได้จ่ายเราจะต้องจ่าย 3.33 คณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยท่านก็ให้ปฏิบัตินะครับตามข้อตกลงซึ่งแสดงให้เห็นได้ว่า3ประเทศนะครับมีความร่วมมือกันในเรื่องยางพารานะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ต้องเรียนท่านว่าวันนี้นะครับวิกฤตต่างๆเนี่ย ด้านเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะไปในยุโรปนะครับโดยเฉพาะในยุโรปนะครับแล้วก็ในบางประเทศเนี่ยมันก็มีผลนะครับต่อราคายางพาราซึ่งเราก็พยายามที่จะรักษาระดับนะครับให้ยางพาราเนี่ยยืนอยู่นะครับที่ราคาที่สูงกว่ากิโลละ80 บาทในท้องตลาดได้ครับ กลไกตลาดนะครับที่มีพ่อค้าคนกลางเนี่ยจำนวนมากที่ทำให้ราคายางพาราตกต่ำโดยการซื้อขายเพื่อเก็งกำไรเนี่ย ผมก็ต้องเรียนท่านนะครับว่าวันนี้เนี่ย พ่อค้ายางนะครับในที่นี้เนี่ยผมพูดถึงผู้ส่งออกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านไปดูนะครับผู้ส่งออกรายใหญ่ๆของประเทศไทยนะครับวันนี้เนี่ยก็มีสต็อกยางเต็มไปหมดครับเพราะว่าก็เป็นถือว่าเป็นฤดูที่ยางเนี่ยผลัดใบนะครับซึ่งผู้ส่งออกเนี่ยเขาก็มีออเดอร์ที่เขาต้องรับจากต่างประเทศซึ่งการรับออเดอร์จากต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ใช่รับกันนะครับ ในเวลาสั้นๆนะครับจะต้องรับล่วงหน้า ไม่ต่ำกว่า 5-6 เดือนนะครับซึ่งผู้ส่งออกเขาก็ต้องซื้อยางไปนะครับแต่ท่านจะเห็นได้ว่าพอค่าเงินแข็งตัวนะครับผู้ส่งออกเนี่ยขณะนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่าท่านซื้อมาในราคาที่ ในราคาเงินบาทประเทศไทยเนี่ยเวลาท่านขายเป็นเงิน US ดอลลาร์นะครับ ขายได้เท่าเดิมนะครับแต่ว่าเวลามาแปลงเป็นเงินบาทเนี่ยมันได้เงินลดลงนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยผมก็ได้เชิญนะครับทางพวกผู้ส่งออกนะครับซึ่งอยู่ในกนย.คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติด้วยกันนะครับมาคุยกันในถึงความร่วมมือนะครับที่จะรักษาเสถียรภาพราคายาง คำถามสุดท้ายนะครับที่ท่านพลตำรวจโทมาโนชเนี่ยบอกว่ารัฐบาลมีมาตรการในการยกระดับราคายางพาราในฤดูการกรีดปี 2556 นะครับที่จะเริ่มในปลายเดือนเมษายนนี้ให้มีราคาที่เหมาะสมกับต้นทุนนะครับและเป็นที่ยอมรับของเกษตรกรทั่วประเทศอย่างไรผมก็ต้องเรียนท่านนะครับว่าในฤดูกาลใหม่นะครับ ที่จะมีการ กรีดยางนะครับประมาณช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับผมก็ต้องเรียนท่านครับว่ารัฐบาลจะมีมาตรการใหม่ๆนะครับออกมานะครับแล้วก็ผมต้องเรียนท่านว่า ผมจะบริหารนะครับตรงนี้เนี่ยด้วยความโปร่งใสนะครับแล้วก็จะทำให้ราคายางเนี่ยมีเสถียรภาพนะครับอย่างดีที่สุดครับ ขอขอบคุณครับ
ขออนุญาตท่านประธานเคารพ ผมก็มีคำถามสั้นๆต่อเนื่องสักสองคำถามนะครับในประเด็นแรกก็คือในเรื่อง ความพึงพอใจของเกษตรกรในการของราคายางนะครับมันเกี่ยวกับต้นทุนการผลิตเมื่อสักครู่ผมพูดถึงต้นทุนการผลิตคือราคาปุ๋ยนะฮะ ไม่ทราบว่าทางกระทรวงเกษตรหรือว่าท่านรัฐบาลเนี่ย มีแนวทางในการที่จะลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรได้อย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องของราคา ปุ๋ยนะครับที่จะใช้กับเกษตรกรนะครับ ในประเด็นที่สองนะครับเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยผมเคยได้ยินนโยบายชะลอการผลิต ยางพารานะครับโดยให้เกษตรกรเนี่ย ลดวันกรีดลง นะครับหมายถึงว่าแทนที่กรีด2วันเว้นวันก็อาจจะกรีดวันเว้นวันอะไรตรงนี้เพื่อจะให้น้ำยางพาราเนี่ยมันออกสู่ตลาดค่อนข้างน้อยเพื่อจะให้ราคาสูงขึ้นนะเป็นนโยบายที่รัฐบาลได้เคยบอกกล่าวกับเกษตรกรนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือโครงการที่จะให้เกษตรกรนั้นโค่นยางพาราเพื่อปลูกใหม่ นะแต่ว่าแรงจูงใจที่จะให้เกษตรกรโค่นยางพาราเนี่ยมันจะไม่มีนะได้มีการพูดคุยกันในคณะกรรมการวิสามัญศึกษาเรื่องยางพาราเนี่ยก็ว่า ในเมื่อรัฐบาลเองมีนโยบายที่จะให้มีการโค่นยางพาราเพื่อลด จำนวนน้ำยางพาราหรือผลิตผลออกสู่ตลาดเนี่ยนะครับแทนที่จะมีแรงจูงใจในการที่จะ ให้ค่าทดแทนหรือค่าตอบแทนที่สูงกว่าการให้ทุนตามปกติเนี่ยนะแต่รัฐบาลเองก็ไม่ได้ดำเนินการในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้เกษตรกรโค่นยางเพื่อจะปลูกยางใหม่โดยที่มีแรงจูงใจเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากนะฮะก็มี2ประเด็นนะครับคือในเรื่องราคาปุ๋ยกับเรื่องโครงการชะลอ การผลิตโดยให้เกษตรกรลดวันกรีดและการโค่นยางพาราลงขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีฮะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านประธานครับตามที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดสงขลาท่านอาจารย์ประเสริฐนะครับได้มีความห่วงใยในเรื่องของสต็อกยางนะครับที่มีอยู่ 300,000 ตันนะครับ ตามโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางพารา ผมต้องกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านสวจากจังหวัดสงขลานะครับว่า ยางนะครับไม่ได้มีมากถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมต้องกราบเรียนท่านประธานว่าบางทีการที่จะเปิดเผยนะครับตัวเลขมากจนเกินไปนะครับซึ่งผมไม่ได้มีความลับอะไรนะครับท่านประธานนะถ้าท่านอาจารย์ประเสริฐเนี่ยต้องการตัวเลขนะครับผมก็ยินดีที่จะมอบให้อาจารย์ประเสริฐนะครับแต่ว่าถ้าจะมาเปิดเผยผ่าน ทางสภานะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดเนี่ยบางทีมันก็ทำมีผลกระทบนะครับต่อปริมาณสต็อกของรัฐนะครับที่ทำให้ พ่อค้ายางก็ดีนะครับหรือต่างประเทศเขาก็ดูเขาก็ ต่างประเทศก็ดีนะครับเพราะว่ามันก็มีผลต่อในการปั่นราคายางด้วยนะครับผมก็ต้องเรียนท่านว่าถ้าอาจารย์ประเสริฐต้องการตัวเลขนะครับที่แท้จริงเนี่ยอาจารย์ประเสริฐเนี่ย มารับได้กับผมนะครับเดี๋ยวผมจะมอบให้ท่านอาจารย์ประเสริฐนะครับแล้วก็ผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่า ยางนะครับที่อยู่ในสต็อกเนี่ยนะครับเอาสามารถนำมาทำ เป็นถนนยางพาราได้เพราะว่า เนื่องจากว่าเวลาเอาไปผสมนะครับ ระหว่างแอดฟันติกนะครับกับยางพาราเนี่ยนะครับมันจะต้องมีอุณหภูมินะครับซึ่งสูงมากซึ่งเอายาง ไม่ว่าจะเป็นยางลูกขุนนะครับหรือจะเป็นยางแผ่นลมควันเนี่ยสามารถเอาไปทำได้นะครับไม่ต้องใช้น้ำยางสดนะครับก็เรียนท่านอาจารย์ประเสริฐไว้เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนท่าน สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านพลตำรวจโทมาโนชเนี่ยท่านก็มีความเป็นห่วงนะครับในเรื่องของต้นทุนของเกษตรกรนะครับชาวสวนยางเนี่ยว่าจะมีมาตรการนะครับในการที่จะลดต้นทุนต่างๆได้อย่างไรบ้าง ผมก็เรียนท่านนะครับว่า มาตรการนะครับที่ทางรัฐบาลนะครับได้มีการให้การสนับสนุนเนี่ยก็คือในเรื่องของปุ๋ยนะครับว่าให้ได้ปุ๋ยเนี่ยที่มีคุณภาพดีแล้วก็เหมาะสมนะครับกับดินที่ปลูกยางในพื้นที่นั้นๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมในฐานะที่กำกับดูแล สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเนี่ยผมก็ได้มอบนโยบายตรงนี้ไปแล้วผมก็ต้องเรียนท่านนะครับว่า ในขณะนี้เนี่ยจากการที่ค่าเงินบาทเราแข็งตัวเนี่ยนะครับก็ส่งผลให้ราคาปุ๋ยเนี่ยลดลงนะครับเนื่องจากว่าปุ๋ยเนี่ยเราจะต้องมีการนำเข้าก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ต้นทุนในการผลิตก็ลดลงจากราคาปุ๋ยนะครับที่ ถูกลงตามราคาค่าเงินบาทนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในการลดวันกรีดยางนะครับและการโค่นยางพาราเพื่อปลูกใหม่ผมก็ต้องเรียนผ่านท่านประธานนะครับไปยังท่านพลตำรวจโทมาโนชว่าเนื่องจากว่าขณะนี้ เราก็บอกว่าราคายางนะครับไม่ดีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็เห็นเกษตรกรนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับจำนวนมากเลยก็มีการกรีดยางนะครับก็ขายอย่างต่อเนื่องก็เนื่องจากว่าต้นทุนเนี่ยนะครับคือบางหน่วยงานก็บอกว่ากิโลหนึ่ง80 บาทนะครับต้นทุนนะครับแต่ว่าทาง กระทรวงเกษตรนะครับสสกเนี่ยก็บอกแค่60 บาทเองนะครับ ซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผมก็ต้องเรียนท่านว่าวันนี้เกษตรกรนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้ไป พบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคอีสานภาคเหนือหรือภาคใต้นะครับหลายคนก็บอกกับผมบอกว่าท่านรัฐมนตรีถ้าขายยางแผ่นนะครับได้กิโลนึงเนี่ยนะครับ80เนี่ยขึ้นไปเนี่ยพวกเราพอใจแล้วพวกเราอยู่ได้แล้วนะครับแล้วก็มาถามผมบอกว่าผมพอใจไหมผมก็บอกว่าใจผมเลยนะครับผมก็อยากจะเห็นราคายางเนี่ยในตัวเลข3หลักนะครับผมก็เรียนท่านนะครับว่าวันนี้เนี่ยราคาส่งออกนะครับกิโลหนึ่งประมาณ90 บาทถ้าค่าเงินบาทเราไม่แข็งจาก33หรือ29วันนี้นะครับผมมีความมั่นใจครับว่าราคายางวันนี้ยืนอยู่เหนือ100ได้นะครับแต่เนื่องจากว่าปัจจัยตรงนี้มันก็เป็นปัจจัยภายนอกนะครับที่เรายากที่จะควบคุม นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการปลูกใหม่เนี่ยขณะนี้ ทางสกย.สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเนี่ยมีเงินอยู่แล้วนะครับ1,000 กว่าล้านในการที่จะปลูกใหม่แต่ผมก็ต้องเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านพลตำรวจโทมาโนชว่าผมให้ชะลอครับเพราะผมเห็นว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับเรามีโครงการในการที่จะแทรกแซงราคายางนะครับผมพูดสั้นๆนะครับโครงการพัฒนาสถาบันเกษตรกรเนี่ย ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคุณก็บอกว่ายางมันล้นราคายางเนี่ยมันไม่มีเสถียรภาพแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคุณจะไปปลูกใหม่อีกเหรอนะครับ ผมก็เรียนท่านว่าผมก็สั่งให้มีการชะลอทั้งที่มีเงินอยู่แล้วนะครับ1,000 กว่าล้านเนี่ยอยู่ในงบประมาณซึ่งได้รับอนุมัติจากสภาไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ดำเนินการนะครับผมก็เรียนท่านว่าผมดำเนินการโครงการเนี่ยนะครับด้วยความจริงใจนะครับแล้วก็จะทำอย่างเต็มความสามารถนะครับและทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยโปร่งใสแล้วก็ สามารถตรวจสอบได้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ตอบ